สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีนะคะ จากช่องป้ายาสตอรี่ค่ะ วันนี้ป้ายาจะมาทอ เอ่อ จะมาทอผ้า ลาย <laughs> ลายพญานาคค่ะ วันนี้จะทอลายพญานาคเนาะ ก็คือ จะเป็น ลายใหญ่ ลายพญานาค เขาเรียกนาคพันทรัพย์ค่ะ พญานาคสองตัวพันกันเนาะ นี่จะเป็นโทนสีดั้งเดิม สี แดง สีแดงเหลืองเขียวเนาะ พื้นเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ เดี๋ยวจะ มาทอผ้ากันนะคะ โทน ลาย พญานาคจะเป็นพื้นนี้เนาะ จะเป็น เก็บห้าตะกอ ยกพื้นห้าตะกอเนาะ ตรงพื้นเราจะมองเห็นเป็นลาย เป็นลาย เอ่อเรียกอะไร ลายยกพื้นเนาะ มันจะมีลายในตัวของมัน ชื่อลายลูกแก้ว ลายลูกแก้วห้าตะกอเนาะ ส่วนลายมัดหมี่เป็นลายพญานาคค่ะ นี่ป้ายาจะทอผ้า จะทอให้ดูเนาะ ทอ ลักษณะนี้เขาเรียก เอ่อเขาเรียกทอกี่กระตุกค่ะ เป็นงานทอมือ เนาะ ทำเร็วไม่ได้ค่ะ ต้อง ต้องช้าๆค่อยเป็นค่อยไปเนาะเร่งไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวลายมันจะ ออกมาไม่สวย งานทอมันจะงานทอมือมันจะช้าเนาะ มันจะเหยียบยากเวลา เวลาเราทอเนาะ ถ้ามัว เอ่อบางทีเราจะเหยียบผิด ก็เลยต้อง มีสมาธิกัน ถ้าเราทอ ไม่ค่อยมีสมาธิบางทีเราเหยียบผิดนะคะ เหยียบอ่าเหยียบดอกผิดเหยียบพื้นผิด มันทำให้ดูไม่สวย เราก็ทอมาได้เกือบทั้งตัวแล้วนะคะ เราเริ่มจาก ครึ่งตัวแรกเนาะครึ่งตัวแรก ตอนนี้ก็เต็มตัวแล้วได้หนึ่งคู่เนาะ พญานาคเต็มตัวแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่คือ ทอมาสัก พักใหญ่แล้วเนาะก็เลย ได้เต็มตัวแล้วเต็มคู่แล้ว จะเป็นแบบนี้ จะได้ประมาณนี้เนาะให้ดูเต็มตัว เราก็ได้พญานาค เต็มตัวค่ะนี่จากเริ่มครึ่งตัวจาก จากตัวแรกเนาะจากหัวแรกสีเหลือง สีเหลืองนี้ แล้วเราแล้วป้ายาก็ทอมาได้ประมาณครึ่งตัวเนาะทีนี้ก็ เต็มตัวแล้วค่ะนี่ได้คู่หนึ่งแล้ว นี่ได้คู่หนึ่งแล้ว นะคะ คู่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ คือจะได้ เอ่อจะได้ เอ่อหัวสีเหลืองนี่เนาะนี่ จะเป็นหัวสีเหลือง แล้วก็ต่อมาก็เป็น เป็นสีแดงนี่ตัวนี้จะเป็นสีแดงเนาะ นี่เท่านี้ก็คือหนึ่งคู่นะคะหนึ่งคู่ พื้นหนึ่งจะอยู่ประมาณ เอ่อสี่คู่สี่คู่เนาะจะเป็นแบบนี้สี่คู่ นะคะ ค่ะก็ เออ จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะทุกคน ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ป้ายาด้วยเนาะ เดี๋ยวจะได้มาทอลายอื่นให้ดูอีกเนาะตัวนี้เป็นลายพญานาค เขาเรียกนาค พันทรัพย์เนาะเรียกนาคพันทรัพย์ นี่ตัวนี้นาคพันทรัพย์ห้าตะโกนะคะทุกคน เดี๋ยว ลงคลิปก่อนเนาะ ช่วยกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะทุกคน